สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลจะพาท่านผู้ชมมาดูเลื่อยยนต์ตัวแรงอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับแบรนด์ MITSUYAMA นะแบรนด์ MITSUYAMA เนี่ย หลายๆท่านที่เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วเนี่ยจะพอรู้จักกันนะครับเพราะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เก่าแก่นะเป็นแบรนด์ที่ร้านผมเองเนี่ยผมขายมาตั้งแต่ปี 2550 ประมาณนั้นนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยแบรนด์เนี้ยเขาก็ขายมาจนถึงปีประมาณ 2560 เนี่ยแบรนด์เนี้ยเขาก็ได้หายไปนะครับหายไปจากวงการเนื่องจากปัญหาภายในที่มีการฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์แบรนด์ต่างๆนะฮะแต่คราวนี้อันเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจแล้วกัน ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เขากลับมาแล้วนะเป็นรุ่นตัวแรงนะครับเป็นรุ่น TL 8500 นะมาดูกันหน้าตาในกล่องนะครับกล่องให้มาดูดีมีมาตรฐานนะครับดูดีมีมาตรฐานเป็นกล่องสีส้ม นะครับ แบรนด์นี้อดีตนะครับ มันจะเป็นแบรนด์ที่ขายเยอะมากพอสมควรเลยนะครับเป็นแบรนด์ที่ทำมาเรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจได้เน้นเรื่องทำมาเพื่อคุณภาพแต่ราคาไม่สูงมากมาดูกันนะครับในกล่องเครื่องมือมีอะไรมาให้มามั่งนะ ถุงสำหรับเอาไว้ใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับให้มาอย่างใหญ่ใบรับประกันนะ คู่มือ 60cc นะครับ 60cc แล้วก็ ใบรับรอง ที่ได้ผ่านการทดสอบนะครับเวลาท่านจะเดินทางไปไหนเนี่ยท่านสามารถติดใบนี้ไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นใบรับรองจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับเป็นตัวที่เขาทดสอบแรงม้าเพื่อที่จะระบุว่าเครื่องตัวนี้แรงม้าไม่เกินนะครับตามกฎหมายนะครับบาร์ตามกฎหมายนะครับให้มาด้วย กระบอกผสมน้ำมันให้มาเป็นรุ่น1ลิตรนะฮะถุงเครื่องมือนะครับ ให้มาพร้อมนะครับสำหรับที่เราจะประกอบ นะครับ มีปากแบนตัวจูน มีตัว ดอกจำปาหรือตัวไขดอกทอกนะครับให้มาอย่างดีเลยนะฮะ มีปากแบนตัวบล็อกนะครับบล็อกซ้ายบล็อกขวานะเอาไว้ไขหัวเทียนได้เอาไว้ประกอบบาร์ได้นะฮะอันนี้ให้มาด้วย โอ้โซ่หลุดโซ่ให้มาในกล่องนะครับเป็นขนาด 11.5 นิ้วนะครับเป็นขนาด 11.5 นิ้ว โอเคนะฮะ หน้าตากล่องจะให้มาประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้อ่ะผมขออนุญาตเอาลงก่อนนะแล้วก็ 60 cc เนี่ยในท้องตลาดผมถือว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยราคามาไม่เกิน 5,000 เนี่ยผมยังไม่เห็นว่าตัวไหนที่จะน่าใช้เท่ากับตัวนี้นะครับผมถือว่าทำงานออกมาได้คุณภาพสูงนะปอกนะครับปอกสำหรับ ใส่บาโซ่ตอนเราประกอบเสร็จนะฮะ บาร์ 11.5 นะครับของ MITSUYAMA ให้มาที่หน้าตาสวยงามนะครับวิธีการนะครับเรามาดูรูปร่างหน้าตา ตรงนี้เขาเรียกคัสนะครับคัสนะ ให้มาหน้าตาในโทนส้มดำ นะครับส้มดำตัวผมเองเนี่ยผมได้ลองฟังเสียงมาแล้วโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับว่ากระหึ่มแล้วงานทุกจุดเนี่ยเป็นงานที่ดีมีมาตรฐาน เป็นขนาดลูกสูบ 60 cc 2 แหวนนะครับ2แหวนเรารู้กันอยู่แล้วว่าแรงคาบูแบบ2ตัวจูนนะครับเป็นคาบูลุยหยางนะแล้วก็คอยไฟและจานไฟของไอพูนะฮะไอพูจะเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพสูงหลายๆท่านเนี่ยจะเคยได้ยินผมพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องตัดหญ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องพ่นยาหลายๆรุ่นใช้คอยไฟรุ่นนี้คอยไฟรุ่นนี้ถือว่าเป็นคอยไฟที่มีมาตรฐานที่ดีนะทนความร้อนได้สูงระยะการใช้งานเนี่ยรับโหลดความร้อนเนี่ยได้ยาวนานคือเรียกว่าเครื่องตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่เอาไปใช้ตัดไม้แบบมืออาชีพตัดในไร่ในสวนนะครับคนที่เป็นช่างไม้ที่ใช้เยอะๆนะตัวนี้จะเหมาะนะเหมาะมากนะครับเลื่อยตัว MITSUYAMA นะครับ TL 8500 นะฮะ อันดับแรกเวลาเราจะมาประกอบบาร์กันนะครับเราไขน็อต2ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่บาร์เข้าไป กรอบบาร์เข้าไปปั๊บนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่โซ่ นะครับมาใส่โซ่โซ่เราก็ต้องคลายให้ดี คลายโซ่นะครับผมจะค่อยๆแนะนำให้ท่านลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะครับว่าเวลาการประกอบการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากนะครับท่านเอามาปั๊บท่านก็จับมาคล้อง นะครับ จับมาคล้องที่สเตอร์ด้านในนะโซ่จะเป็นเบอร์3/8นะแล้วก็เครื่องรุ่นนี้ด้วยพละกำลังถึง 60 cc เนี่ยเขาตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถใส่บาร์ได้ยาวสุดถึง22 นิ้วนะครับ22 นิ้วแต่ว่าถ้าเราตามกฎหมายเนี่ยมันจะอยู่ไม่เกิน 11.5 แต่ใครที่อยากใช้บาร์ยาวเพื่อใช้ในไร่ในสวนของเราเนี่ยเราก็สามารถทำได้แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปใช้ทางงานเกษตรนะครับงานเกษตรของเรานะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวครอบ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาเนี่ยชิ้นงานที่ให้มาเนี่ย ผม บอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าร้านผมเนี่ย ของราคาย่อมๆเนี่ยของราคาถูกอะพูดง่ายๆของผมก็มีแต่ว่าเกรดของสินค้าตัวเนี้ยเขาถูกออกแบบมาให้ ไม่ใช่แบบว่าทำมาเพื่อเน้นแบบถูกเขาว่าไม่ใช่แนวนั้น ไข แต่เรายังไม่ต้องตึงมือมากนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งโซ่กันก่อนนะครับ ด้านนี้ เราก็มาดูระยะโซ่นะครับการตั้งโซ่นะครับจะอยู่ด้านนี้ ตัวตั้งโซ่จะอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็มาตั้งให้ ตึงๆนิดนึงปั๊บเราก็ปรับให้โซ่เราตึงพอประมาณนะครับ พอเราตั้งโซ่ระยะได้ที่ปั๊บนะครับท่านมาดูด้านล่างพอตั้งโซ่เสร็จแล้วนะครับท่านมาดูตัวนี้ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นตัวปรับน้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับมันจะมีคำว่ามินกับคำว่าแม็ก ของคุณลูกค้าอาจจะกลับหัวเดี๋ยวผมจะเสิร์ชรูปให้ดูอีกทีนะครับถ้าเราปรับไปที่มินก็คือกินน้อยปรับไปที่แม็กก็คือกินมากนะฮะก็จะมีตรงนี้ก็จะมี serial number ของเขามีรุ่นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ ตรงนี้อัตราส่วนผสมของน้ำมัน 2T ก็ในอัตราส่วน 25:1 นะครับช่องเติมน้ำมัน เบนซินตรงนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะน้ำมันเบนซิน1ลิตรเราก็ผสม 2T ไป 40 cc นะครับ โอเค ครับปิดฝาให้ดีด้านนี้ ก็เติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ นะครับด้านนี้ก็เติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ โอเค น้ำมันหล่อลื่นโซ่ก็ เติมไปเติมแค่ไหนเติมแค่เต็ม <laughs> นะครับเติมแค่เต็ม หลักการง่ายๆ อุปกรณ์พวกนี้ ให้มาดีท่านลูกค้า ฝาปิดน้ำมันนะครับ ไม่มีคำว่า6นะครับ แล้วก็วิธีการสตาร์ทก็ไม่มีอะไรมากนะครับเปิดสวิตช์ นะครับดึงโช้ค นะครับแล้วก็มาสตาร์ทกันนะผมจะขอลงสตาร์ทด้านล่างนะ พอมีเสียงติดปั๊บนะครับเราก็มาเอาโช้คกลับที่นะครับโดยการบีบคันเร่งป๊อกแล้วเราก็ดึงใหม่ โอเค เสียงจะมีความกระหึ่ม แต่ถ้าท่านไปใช้กับไม้ใหญ่ในไร่ในสวนของท่าน ท่านมาเปิดกรองอากาศตัวนี้ได้เลย นะครับ เปิดกรองอากาศ นะ ตัวนี้คือฝาครอบกรอง นะ ตัวนี้คือไส้กรองอากาศ นะครับ ไส้กรองอากาศเป็นกระดาษนะครับ เอาเป่าแค่ฝุ่น ถ้าท่านอยากจะให้ตัดไม้ใหญ่ให้แรงม้าท่านเยอะ ท่านมาเอาจุกตัวนี้ออก นะครับ จุกตัวนี้ท่านเอาออกนะครับ เอาออก แล้วก็ใส่กรองเข้าไป นะครับ ปั๊บ ปิด ให้ดี คือ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายท่านลูกค้ายังไง แต่ผมอะดูจากงานที่ให้มาวัสดุที่ให้มาเนี่ย เป็นงานออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบดีๆ ต้องการใช้งานแบบทนๆนะครับ ถ้าเราอยากให้แรงม้าขึ้น เรามาจูนอีกนิดนึงนะครับ มาจูนช่องนี้ มันจะมีช่องตัว H อยู่นะครับ เรามาจูนอากาศหน่อย คราวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากใช้กิ่งไม้ใหญ่ได้กิ่งไม้ใหญ่ ถ้าสมมติเราใช้ในไร่ในสวนเรา เราก็จัดบาร์ยาวได้นะฮะแล้วเราก็มาจูนเปิดเอาตัวจุกนี้ออกหน่อยหนึ่งแล้วก็จูนอากาศนะครับจูนอากาศอย่างช่องตัว H บิดมาทางขวาการจูนอากาศเนี่ยมันจะมีตัว L กับตัว H นะตัว L ก็คือการจูนรอบต่ำตัว H ก็คือการจูนรอบสูงนะเราก็ลองปรับดูปรับซ้ายปรับซ้ายดูซิว่ามันเสียงนะมันจะเสียงจะชัดแจ๋วเลยนะถ้าเราปรับเกินไปเสียงมันจะเริ่มวอดเราก็ให้ปรับกลับนิดนึง การจูนอากาศจูนน้ำมันเนี่ยมันก็เหมือนเราหาคลื่นวิทยุนะฮะเมื่อสมัยเก่าเราเวลาเราจะหาคลื่น FM หรือ AM เราจะต้องใช้มือจูนหา การจูนอากาศจูนน้ำมันเนี่ยก็เช่นเดียวกันคุณลูกค้าเราก็ต้องหาจุดที่มันเขาเรียกว่าเสียงมันชัดแจ๋วที่สุดมันก็ได้พละกำลังออกมาที่แรงที่สุดนะ เสียงนี่ใสแจ๋วแบบอย่างโล่งเลยอย่างโล่งเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเหมาะกับคนที่เขามืออาชีพนะครับคนที่เขา มีงานสวนนะครับทำสวนปาล์มสวนยางพารานะหรือคนที่เขามีอาชีพงานไม้ต่างๆนะเดี๋ยวผมจะให้เด่นมาตัดให้ท่านลูกค้าได้ดูกันนะดูประสิทธิภาพกันแต่วันนี้ผมเอามารีวิวแค่ตามสเปคก่อนนะบาร์ไม่ได้ใส่บาร์ยาวไม่ได้ใส่แต่ว่าถ้าท่านจะไปใส่เองท่านก็ต้องใช้ในไร่ในสวนนะครับหรือใครจะไปใส่ยาบาร์ยาวมากนั้นท่านก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับมาลองดูประสิทธิภาพกันลูกใหญ่แต่สตาร์ทง่ายนะครับ โอเค เด่น นั่นแหละนั่นแหละ โอเค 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 โอเคจะได้ มา โอเคมา เดี๋ยวผมมาลอง test feel เองนะครับ เด่นดีกว่า โอเค ครับก็ จากที่ลองมากับเด่นแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นเครื่องที่พละกำลังแรงแรงเลยใช้คำว่าแรงเลยนะครับแล้วก็วัสดุสินค้าดีนะแล้วก็เลื่อยเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า เลื่อยเนี่ยจะเร่งเนี่ยมันต้องเสียงแบบ ชัดๆเสียงแบบชัดเจนนะครับไม่มีสะดุด แล้วก็ กำลังต้องดีพอกำลังดีแล้วโซ่ก็ต้องดีนะครับโซ่ก็ต้องดีแล้วมันจะทำให้กำลังเยอะๆของเรานะถูกถ่ายทอดไปที่โซ่นะครับแล้วมันก็จะทำให้เราทำงานเร็วนะครับคมนะอย่างเลื่อยตัวนี้ หาอะไรง่ายมีอะไรแบบสากลนะครับหาซื้อได้ทั่วไป ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้อะไรนะครับอะไรรองรับ support เยอะโซ่นะครับของทางร้านจะมีเป็นโซ่ของ Husqvarna นะครับโซ่ของ Husqvarna ก็จะเป็นโซ่ที่คมคมกริบถ้าเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบเหมือนใบมีดโกน Gillette นะครับสรุปก็คือเลื่อยตัวนี้เขาสำหรับงานแบบมืออาชีพชัดเจนน้ำหนักตัวเขาอยู่ 4.2 กิโลกรัมถือว่าในบรรดาเครื่องทั่วๆไปถือว่าปกติไม่หนักมากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ TL 8500 นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ @168twk หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับสินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับพร้อมดูแลท่านลูกค้าแล้วตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรรหาสินค้าดีๆที่มีประโยชน์นะครับมาให้ท่านลูกค้าท่าน FC ของผมได้เห็นกันอีกเรื่อยๆครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาเลื่อยตัวนี้ราคา 4,990 บาทฟรีค่าจัดส่งให้นะใครสนใจติดต่อทักมาได้แล้วก็เดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเข้าเครื่องย่อยก็จะขอเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ท่านลูกค้าท่านผู้ชมได้ดูกันนะวันนี้คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ